ครับผมและนี่คือเหรียญ ที่เรา ล้างนะครับ สภาพเหรียญนะครับผม นี่นะครับผม เงา เหมือนใหม่เหมือนออกจากกองกระสาบเลยครับผม นี่นะครับผม สวัสดีครับผมอ่าวันนี้เราจะมาสาธิตการล้างเหรียญนะครับจากงานที่เราไปขุดมานะครับผมอันนี้คือสภาพเหรียญนะครับก่อนที่เราจะล้าง นี่นะครับ สภาพเหรียญก่อนที่เราจะล้างนะครับผมอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมแล้วแต่ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำสูตรขจัดคราบสนิมนะครับกับสูตร คราบสกปรก คราบหินปูนฝังแน่นนะครับ อ่าจะมีน้ำยาหนึ่งตัวนะครับกับขวดเอาไว้เขย่าเหรียญนะครับ โอเคครับผมแล้วก็จะมีแปรงทองเหลืองนะครับเอาไว้สำหรับขัด เพื่อให้เหรียญเงาขึ้นนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปดูครับว่าวิธีการล้างเป็นยังไงครับ ครับผมต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการล้างเหรียญนะครับผม เราจะนำเหรียญเหรียญที่เราขุดมาเนี่ยจะมีเศษดินเยอะนะครับ เราจะต้องล้างเศษดินออกให้หมดก่อนโดยการใส่เหรียญเข้าไปในขวดนะครับ หาขวดที่ปากกว้างๆใส่เหรียญได้นะครับหลังจากนั้นเราใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปนะครับเขย่าเพื่อล้างล้างเศษดินนะครับ อ่าอันนี้เหรียญเหรียญที่เรานำมาล้างก็คือผมล้างเศษดินออกบ้างแล้วนะครับผม อ่าจากนั้นเราก็เทออกนะครับ อันนี้คือเหรียญที่เราล้างเศษดินเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราจะล้างเขย่าน้ำยานะครับ ส่วนน้ำยาที่ผมใช้จะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ อ่าของยี่ห้อนี้นะครับผม อ่าส่วนคนที่จะล้างก็แนะนำให้ใส่ถุงมือสักหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าบางคนที่แพ้ก็อาจจะมีการกัดผิวหนังกัดนิ้วกัดนิ้วมือบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะเทแค่ประมาณท่วมเหรียญนะครับผม เทเหรียญที่เราใส่ไว้ในขวดนะครับเราจะเทแค่ท่วมเหรียญนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแค่พอท่วมเหรียญ จากนั้นเราปิดฝาให้สนิทนะครับผม แล้วเราก็เขย่า เพื่อให้น้ำยาทำปฏิกิริยากับเหรียญนะครับ การเขย่าก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผม โอเคครับ จากนั้นเราก็เทเหรียญออกนะครับผม แล้วเราก็ใช้น้ำล้างเหรียญนะครับ เหรียญที่เราได้ก็จะประมาณนี้ครับผม เห็นไหม เหรียญที่เราได้ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะยังไม่ใสนะครับผม เพราะว่าจะน้ำยาไปก็จะหมองคล้ำอยู่ครับ เราจะต้องใช้ แปรงทองเหลืองนะครับ ในการขัดเหรียญนะครับ เพื่อให้เหรียญเงานะครับ เหรียญเนี่ยทำมาจากนิกเกิลนะครับผม ทองเหลืองจะไม่สามารถทำลายผิวของเหรียญได้นะครับ เหรียญเหรียญสตังค์รุ่นใหม่ๆจะทำมาจาก เนื้อนิกเกิลนะครับ พวกทองเหลืองจะไม่สามารถทำลายผิวของเหรียญได้นะครับ แต่ว่าจะช่วยขจัดคราบหมองคล้ำของเหรียญได้นะครับ เดี๋ยวเรามาขัดดู อ่านี่คือเหรียญที่เราขัดนะครับผม นะครับ ครับนี่คือเหรียญที่เราขัดนะครับผม นี่นะครับทางซ้ายและขวานะครับ เหรียญก็จะใหม่จะมาเลยครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินขัด อะไรมาใหม่ต้นทุน ไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ ต้นทุนน้ำยากับต้นทุนแปรงไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ โอเคครับอันนี้คือเหรียญที่เราล้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับผมที่สภาพ ล้างแล้วยังหมองคล้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปขัดดูครับ นี่ครับเหรียญปีห้าหนึ่งเมื่อกี้ที่เราให้ดูนะครับผมความหมองคล้ำอันนี้ดูหลังที่เราจากจากที่เราขัดนะครับ นี่ครับ เงาเหมือนใหม่ครับผม ครับผม จากนั้นเราก็นำไปล้าง น้ำสบู่ สไลด์ล้างจานนะครับเพื่อให้เหรียญ เงาขึ้นและไม่ให้กลับมาเป็น คราบหมองคล้ำอีกนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม เหมือนเนี่ย ต้องเหลืองต่ำ แล้วด้วยแล้วเราก็ล้างด้วยสบู่อีกครั้งนะครับ นี่สบู่ ละเอียดเลยละเอียดเลยนะครับผม อันนี้ก็ล้างน้ำเปล่านะครับ สะอาด ครับผมและนี่คือเหรียญ ที่เรา ล้างนะครับ สภาพเหรียญนะครับผม นี่นะครับผม เงา เหมือนใหม่เหมือนออกจากกองกระสาบเลยครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม หากมีคลิปใหม่ๆ เราจะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมกันอีกครับ วันนี้สวัสดีครับ